เริ่มโฟกัส
ยะลามาระยอง แล้วขึ้นล่องระหว่างระยองยะลา
ยายกินน้ำลำไยน้ำลายยายไหลย้อยเลือดย่า
ควรแก้นะอ่ะต่อ
พูดไม่ได้
กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยว เหลือหวีเดียวหิ้วหวีเหี่ยวไปหิ้วหวีเหี่ยวมา
ต่อครับ
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัก ผัด ผักฟักขาว
ต่อลูก
ชามเขียว
ดังๆนั่งหลังตรง
ชามเขียว ข้างขวาคว่ำเช้า ชามขาวคว่ำค่ำควานคำชามขาว
ไก่หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นต้มตุ๋นอุ่นหมูหมึกกุ้งปลาเก๋า
ปลาปลา
ปลาเก๋า
อาจจะเหรอ
ซูซ่าไปฉะเชิงเทรามาเสาชิงช้าหมาหายหมูหนี
กินมันติดเผือกกินเหงือกเอ้ย
เอาใหม่
ไม่
หายใจด้วย
กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน
อ่ะ
ทหารแบกปืนแบกปืนโบกเบิกเอาใหม่ อันนี้ยากอ่ะ โอ้อันนี้ยากอ่ะ
ไม่มีอะไรยากอ่ะเจอ
ทหารแบกปืน เบิกปูนโบกตึกก่อนไปโบกตึกต้องแบกปืนไปเบิกปูน
เย้
ยะลามาระยองแล้วขึ้นล่องระหว่างยะรอง
เอาใหม่เอาใหม่ทำไม่ได้
ยะลามาระยองแล้วขึ้นล่องระหว่างระยองยะลา
ต่อลูก
ยายกินน้ำลำไยน้ำลายยายไหลย้อยรถย่า
อย่าพูดดังๆพูดดังให้ฟังหน่อย
ยายกินน้ำลำไยน้ำลายยายไหลย้อยรถย่า
เกือบเกือบ อ่ะลูก
คนนี้เลยนั่งหันด้วยกันเลย อ่ะ
ต้องปรึกษา
แน่ๆเลย
กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยว เหลือหวีเดียว หิ้วหวีเหี่ยวไปหิ้วหวีเหี่ยวมา
เกือบตายนะ โอเค
ทีนี้เหมือนกันเลยลูกในเนี้ยเราสามารถเอาไว้เป็นตัว warm up warm up อะไรบ้างขากรรไกร ลิ้นแล้วก็ริมฝีปากเราได้ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราสามารถอ่านทั้งหมดเนี้ยได้คล่องทุกตัวการร้องเพลงเราง่ายมาก ทีนี้มันมีประโยชน์ยังไง ถ้าเกิดเราออกภาษาไทยชัดใช่ไหมพอตอนเราไปร้องเพลงอ่ะมันมีประโยชน์เลยคือเขาเรียกว่าโน้ตธรรมชาติมันจะไม่เพี้ยนง่าย หลายคนมีโอกาสแบบเปลี้ยในการร้อง มีการร้องแล้วมันเพี้ยน อันเนี้ยเนื่องสืบเนื่องมาเลย คือเราออกภาษาไทยไม่ครบ มันไม่ครบจำนวนของพยัญชนะสระแล้วก็ตัวสะกดถ้างั้นไอ้ตรงเนี้ย ไปจัดการตัวเองซะ ในช่วงระยะเวลาที่เราอยู่หาเวลาว่างแค่นั้นเอง
หิ้วหวี